รับ Promotion พิเศษเลย สองหมื่น บาทนะครับ แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่ง ปี แล้วก็รับประกัน สอง ปีเลยนะครับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ RS Turbo นะครับ เป็นตัวซีดานเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะคลิปนี้นะครับมี Promotion พิเศษมาให้คุณลูกค้านะฮะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะครับรับ Promotion พิเศษเลย สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่ง ปี แล้วก็รับประกัน สอง ปีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคันนี้เลยนะครับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ RS Turbo นะครับเป็นตัวซีดานเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สวยๆ แบบนี้นะฮะหาที่ไหนไม่ได้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษก็มีเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดศูนย์เก้า เองนะครับอ่ะมาดูตัวรถกันนะครับ คันนี้ดีไซน์ออกมานะ ก็ถือว่า Honda เนี่ยทำมาสวยมากนะว่าจะเป็นไฟไม่ว่าจะเป็นนะครับกระจกหน้ากระจังหน้านะครับสเกิร์ตนะครับล้อยางคันนี้เป็นยางแมชลินนะครับนี่นะฮะล้อแม็กสี two-tone แบบนี้นะครับเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก ดิสเบรกสี่ล้อนะครับกระจกก็จะเป็นสีดำนะฮะกุญแจนะฮะได้เป็น smart keyless นะฮะเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะฮะออปชันยังไงบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ดูนะฮะกดปุ่มนี้เหยียบเบรกนะครับ นี่นะฮะสตาร์ทแล้วนะครับ ตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่าออปชันฟังก์ชันให้มาเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นเรือนไมล์นะครับเขานะครับได้เป็นกลิ่นไอสปอร์ตเป็นเป็นไฟจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับนะแล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังมี Paddle Shift มี Cruise Control นะจ๊ะนะครับแล้วก็มี Multi Function นะครับในส่วนของตัวจอตอนนี้นะฮะจะได้เป็นจอนะฮะ Android แล้วนะครับ นี่เลยนะครับอ่าเป็นจอ Android นะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto ต่างๆนะครับ มีแอปพลิเคชันต่างๆ ใช้ได้หมดเลยนะครับ Air Auto แบบนี้นะครับ มี ยู เอส บี นะครับ เกียร์ออโต้นะจะเป็นแบบ ซี วี ที แล้วนะครับ มีโหมดนะครับ Eco ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดีไซน์ภายในค่อนข้างสวย Airbag เนี่ยจะได้เป็นรอบคันเลยนะครับนะเพดานนั้นนะด้านบนนะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะคันนี้อ่ะมาดูด้านหลังนะครับ ก็ถือว่าได้เรียกเป็นเป็นรถสปอร์ตว่าได้นะเขาจัดมานะฮะ diffuser ที่เป็นลาย Kevlar นะครับนะมีเซ็นเซอร์มาให้มีกล้องถอยหลังมีคิ้วตูดเป็ดด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเปิดไปดูด้านในหน่อยอ่ะนี่นะครับ ห้องเก็บโดยสารนะฮะห้องเก็บสัมภาระนะครับ นี่เลยนะฮะนี่บอกได้เลยว่านะฮะรอยทางมะพร้าวซีเซอร์ต่างๆ เดิมๆ คุ้มแน่นอนนะฮะคันนี้นะครับนะกับ Promotion พิเศษเลยส่วนลดนะครับ สองหมื่น นะครับเหลือเพียง สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดศูนย์เก้า นั่นเองนะครับรับประกัน สอง ปีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศด้วยนะครับ แล้วก็เรามีบริการพิเศษนะฮะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางนะฮะมาดูรถมา test drive ที่ร้านมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้านนะฮะเรามีบริการนะฮะขับรถไปให้ดูถึงหน้าบ้านด้วยนะครับยังไงก็ฝากด้วยกับ Honda City นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo RS นะครับปี สองพันยี่สิบ คันนี้ คุ้มแน่นอนนะครับนะกับราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะฮะถ้าสนใจยังไงนะครับ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ เข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้ที่ซอยเสรีไทย หกสิบสี่ ท้ายซอยขวามือนะฮะเราเปิดบริการทุกวันเวลา เก้า โมงถึง หก โมงเย็นนะฮะสำหรับวันนี้นะผมมะ เอส พี Theater Car ของเบ้งนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนมาชมกันใหม่คลิปหน้า ว่าจะพามาดูรถรุ่นไหนกันต่อสวัสดีสวัสดีครับ